อ่ะสบายดีสุขีเจริญพร มื้อนี้ต้องมาเบิ่งน้ำคลอง นะ มาเบิ่งน้ำคลองคือเก่าคือเดิมขึ้นหลายแห้งได้มื้อนี้ เฮ็ดหยังอ้าย อ๋อเพิ่นปักเบ็ดเนาะ ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ คันสิหากินพอส่ำนี้สิเฮียนหยังล่ะสูงอ้ายเอ้ย เพิ่นใส่ไม้ไว้ คันว่าสิหากินพอส่ำนี้บ่ต้องเฮียน จบปริญญาปริญญา มาอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนเท่านี้ละ ขึ้นได้เติบเนาะเมื่อวานนี่ก็มาก็บ่ได้ขึ้นปานนี้มื้อนี้ขึ้นได้แฮง ตัวสะออนน้ำเด้ เอาเหยื่อหยังใส่ เขียด เขียดได้ใส่เดือน
โอ้ย อย่าบอกว่า กินกินเรื่อง
ขี้กระเดือน พูนพูนพูนป้าขึ้นหมานบ่มื้อนี้
หากินเท่านี้บ่ต้องเฮียนชุง
อืม คันว่าสิหากินส่ำนี้บ่ต้องไปเฮียนหยังมากมายปริญญาปริญญา หยังคือใส่สองหลังพร้อมกันวะนี่ คือใส่สองหลังอ้อมกันอยู่นี่ เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ไม้สองไม้นี่เอา อยู่พุ่มเดียว เอาพาไปย่ำเบิ่ง
โอ้ยหายแค่ไอ้กินกู
ว่า หากะสิใส่
กินนี่ว่า
คันว่าสิหากินพอส่ำนี้สิไปเฮียนหยังสูงมาอยู่ไร่อยู่นาเฮาคือเก่านี่ล่ะดีแล้ว บางคนหาอยู่หากินเนาะตามแม่น้ำคลองเฮาบ่ว่ากันเอาเอาตามสบายเอาตามสบายเอาที่สบายใจอ่ะโอ้บักเขืออิหยังอันนี้อ้ายบักเขือหยังนี่อ้ายเขือคืนบ่ฮะคือมาคักแท้เขือ
คือเบื่อ
บ้าเบื่อยังเป็นน้ำอยู่
กินสนิทหมดเลย
อ่ะอ่ะพาไปรอบ้างนะคันว่าสิหากินพอสำเนียมอันนี้ก็แม่นธรรมศาสตร์อยู่วันโคครอเมืองสนคามแขวงเวียงจันทน์เฮาเนาะน้ำขึ้นได้เพิ่นก็สิได้ใส่เบ็ดเพิ่นว่าสิใส่เอาปลาไหลแต่ว่าเบิ่งแล้วก็บ่คือดอกบ่ส่งบ่ส่งฮะเขาจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้องูดึงเนาะบ่จักค่ะดึงเด้อดึงเด้ออ้าวสิหากินพอส่ำนี้บ่อ้าวสิไปเฮียนหยังสูงโอ้ยหากินพอส่ำนี้บ่
หัวหน้าใส่ไหมได้จะกู้ได้
โอ้ย เขตอภัยทานเด้อเขตอภัยทาน
ป้าเพิ่นมาปล่อยเด้อ
ป้าเพิ่นปล่อยไว้เด้อหั่นเด้อ
เศร้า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 พวกนี้
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ต้องกินแล้วบ่ต้องกินแล้วโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะบาปบาปบาป
หัวหน้าใส่ต่อได้หัวหน้าปลาก็ต้องกินดีไอ้ใส่ต่อ